เพื่อนๆครับมาดูครับผมวันนี้ผมซื้อเฟรนช์ฟรายมาทอดให้เพื่อนๆดูนะครับผมนี่ทอดให้ดูไม่ได้กินนะครับผมนี่ครับผมเพิ่งเอาออกจากช่องฟิตแล้วผมนี่อันนี้ยังแข็งอยู่เลยครับผมนี่ยังมี คราบสะเก็ดน้ำแข็งอยู่เลยครับผมเนี่ยตอนนี้ไฟก็กำลังลุกขึ้นนะครับผมเนี่ยเราก็ต้องคนสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าน้ำมันเราน้อยนะครับผมแล้วก็มัน มันจะติดกระทะนะครับเพื่อนๆดูสิเออ ก็ใช้เวลาทอดประมาณสักสิบกว่านาทีนะครับผมเนี่ย อันนี้ไฟน้ำมันกำลังเดือดนะครับผมเนี่ย เป็นไงล่ะโอ้ย นี่เราซื้อมาทำกินเองนะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวเรา เราให้น้ำมันมันเดือดนะผมแล้วก็ช่วงแรกๆก็คนสักเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวมันจะติดกระทะนะครับผมเนี่ย นี่ครับผมเนี่ยเราก็คนไปด้วยสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดกระทะนะครับเพราะว่ามันเพิ่งเอาลงนะครับ มันยังแล้วๆอยู่เลยเนี่ย เนี่ย เป็นไงล่ะหิวหิวจะไม่ล่ะ อยากกินเลยสิ ใช้เวลาทอดประมาณสิบกว่านาทีนี่แหละครับผมก็อยู่ที่ว่า ไฟ แรงไม่แรงนะครับผมวันนี้เราปรับไฟสักแรงสักเล็กน้อยนะครับผม แต่เวลาร้อนเกินไปเดี๋ยวมันก็ตัดนะครับผมเดี๋ยวเราต้องคนไปด้วยนะครับผมเพราะว่ามันติดกระทะนะครับน้ำมันมันน้อยเห็นไหมครับนี่มันเริ่มแล้ว อุบอวบอุบอวบอุบอวบ นี่ เนี่ย เป็นไงล่ะ ขาวๆอวบ นี่ครับผมเนี่ย เพิ่งไปซื้อมาครับผมซื้อมาเมื่อวานแล้วก็เอาใส่ช่องฟิตไว้หนึ่งคืน เพราะว่าไปซื้อมาตอนค่ำๆนะครับผมเนี่ย แล้วก็ทิ้งไปสักพักนะครับผมแล้วก็ค่อยๆคนนะครับผมเพราะว่า มันจะติดกระทะนะครับผม น้ำมันเราไม่เยอะครับ คนไปด้วยนะครับผมเนี่ยมันจะติดกระทะนะครับผมเนี่ย มาผมเรามาดูนี่ครับผมนี่ไอ้ที่เราทำเสร็จแล้วนะครับผมมา นี่ครับผมนี่ อันนี้ทอดเสร็จเมื่อกี้เนี่ยครับผมเนี่ย กรอบครับผมกรอบกรอบ กรอบกรอบครับผมเนี่ยเพิ่งเอาขึ้นครับมันก็เลยกรอบ ทอดสดๆเมื่อกี้เนี่ยครับผมเนี่ย เอาครับตากล้องถือไว้หน่อย
โอ้ยตากล้องก็ฮ้อนมือแล้วนะ
ผมจะราดเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวผมคนก่อน ราดเขาเรียกอะไรวะ
ราชีส
เออราดชีสนะผมเนี่ย โอ๊ตนะผมเอา อันนี้ดีกว่ายาวๆ บีบมา ชีส อุ้ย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 จุด ไม่ชอบชีสครับผมไม่ใส่ดีกว่าเอาไว้ให้คนชอบดีกว่าครับผมไม่ชอบ กรอบๆครับผมเนี่ย เพิ่งทอดขึ้นเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ คนก่อน มันจะติดกระทะ ทอดสดๆแล้วก็ขึ้นเลยนะครับผมเนี่ย ทอดเองกินเองครับผมนักเลงพอนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มที่จะแข็งแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนเราออกมาจากฟิตมันจะ อ่อนปอกเปียกนะครับ มาผมเรามากินโชว์ก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะไปคนอีกรอบนึงนะครับผม แต่ใส่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ผมอยู่ที่คนชอบนะครับผมเนี่ย ปี๊ดโอ้โห อร่อยครับผมลองทำเองกินได้ที่บ้านนะครับผม
โอ้ยเร็วๆเธอหิว
โอเคครับผมเอาเอาไปก่อนครับผมรีบไปทำก่อนครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย